สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่สนใจในเรื่องของพระเครื่องแล้วก็ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ครับผม พบกันกับเหรียญกันชงรุ่น 5 ของวัดจุฬามณีครับหรือเหรียญกันชงรุ่นแรก ที่สร้างเป็นทรงจำปีครับผม นี่ครับแต่หลายท่านอาจจะเคยเห็นเหรียญกันชงมาแล้วเนี่ย อาจจะเป็นในรูปลักษณ์ต่างๆใช่ไหมครับแต่รอบนี้ครับผมเนื่องด้วยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย พิมพ์ทรงจำปีท่านดังมากๆครับปีนี้ ทางวัดจุฬามณีก็เลยออกเหรียญกันชงที่เป็นทรงจำปีออกมาครับผมนี่ครับสวยงามครับสวยงามจริงๆครับและตอนนี้ก็กำลังราคาแรงมากๆฮอตฮิตมากๆครับผมสำหรับผู้คนที่สนใจในเรื่องของ การเสริมดวงการ ติดอะไรนะเขาเรียกว่า เคราะห์ไม่ดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย สร้างกันยังไงแล้วก็สร้างกันเมื่อไหร่ครับผมก็เหรียญกันชงรุ่น 1 ทรงจำปีหรือเหรียญกันชงรุ่น 5 ของวัดจุฬามณีนะครับผม จะมีเขาได้ทำการพุทธาภิเษกวาระเดียวกับ ประคำโทนท้าวเวสสุวรรณพุทธศิลป์รุ่นแรกครับผม แล้วก็เหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์สามเหลี่ยม ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นรูปพ่อโสธรนะครับผมนั่นแหละครับผม วาระเดียวกันเลยครับผม ก็เมื่อวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ครับ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ปีฉลูครับผม เวลา 16.15 นาฬิกาครับผมในวันนั้นครับมีพระเกจิ ที่เชี่ยวชาญทางอาคมต่างๆนะครับผมจำนวน 27 องค์ครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามีใครบ้างครับมีคนแรกครับ จากวัดสุทัศน์วนารามครับผมหลวงพ่อถนอมครับผม ต่อมาหลวงพ่อโสพลวัดเพชรสมุทรครับหลวงพ่ออ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่ครับผม หลวงปู่พระมหาทองพูนวัดจำปาทองราชบุรีนะครับผม <coughs> แล้วก็พระครูวินิตมณีวงศ์ครับผมหรือหลวงปู่สะอาดวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ครับผม ต่อมาครับไปกันยาวๆเลยครับผม หลวงปู่นาถ วัดแจ้งเจริญครับผม แล้วก็หลวงปู่ตีวัดหูช้างหลวงปู่สิริ สำนักปฏิบัติธรรมปราจีนบุรี ปานบุรีครับเนี่ยปราจีนบุรีขอโทษครับสำนักปฏิบัติธรรมปานบุรีครับผมหลวงปู่อวยพรวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแถมวัดช้างเทกระจาด หลวงปู่บุญรอด วัดห้วยตะแคง แล้วก็หลวงพ่อเพ่ง วัดหอมเกตครับผมหลวงพ่อจิ๋ว วัดราชสิทธารามหลวงพ่อเฉลียวครับวัดหนองบัวหึ่ง หลวงพ่อบุญยิ่ง วัดอุทัยโพธารามครับผมหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อย ต่อกันยาวๆนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อสมโพธิครับผม วัดจุฬามณีครับแล้วก็พระอาจารย์แป๊ะ วัดใหญ่สว่างอารมณ์หลวงพ่อกิววัดองค์พระครับผมหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามหลวงพ่อสายันวัดไซหลวงพ่อโสธรวัดเขากะโหลก หลวงพ่อธีรวัฒน์วัดจุฬามณีครับแล้วก็พระประหลัดอนุรักษ์ครับวัดสันป่าข่อยเชียงใหม่นะครับผม แล้วก็หลวงพ่อโหนกครับผมวัดไซนครปฐมองค์สุดท้ายก็คือพระประหลัดคงศักดิ์ ราชบุรีครับผมโอ้โหพิธีนี้ก็จัดเป็นพิธีภายในครับไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมพิธีเด็ดขาดครับผม แต่ท่านดูจากในภาพก็อาจจะมีพวกลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปอยู่ในพิธีแล้วก็ ไปร่วมพิธีนะครับผม ในงานก็อย่างที่เห็นครับผมในวิดีโอเนี่ยก็มีการตั้งจุดคัดกรองต่างๆวัดไข้อะไรต่างๆเว้นระยะ1 เมตรแล้วก็ไม่อนุญาตให้นำวัตถุมงคลอื่นๆเนี่ยเข้าร่วมปลุกเสกในงานครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาไล่กันว่า ในใบรายการของพระรุ่นนี้เนี่ย ในใบรายการเนี่ยมีกี่ทั้งหมดรายการครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด2พิมพ์ครับก็คือพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กครับผมพิมพ์ใหญ่27พิมพ์ครับผมหรือ27รายการส่วนพิมพ์เล็กเนี่ยอีก27รายการเช่นกันครับผมรายการที่สร้างตามจำนวนจองเนี่ยก็จะเป็นพวกเนื้อทองคำบริสุทธิ์ ลงยาแดงแล้วก็เนื้อทองคำบริสุทธิ์ธรรมดาเนื้อเงินบริสุทธิ์ ลงยาราชาวดีวันอาทิตย์หรือว่าเป็นสีแดงนั่นเองครับผมที่สร้าง ตามจองนะครับผม โอเคนี่คือประวัติคร่าวๆของเหรียญรุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดู เหรียญกันชงกันดีกว่าครับว่าทำไมต้องเป็นกันชงแล้ว พกไว้เพื่ออะไรครับผม เหรียญกันชงเนี่ย ว่ากันว่าครับคนดีต้องพกคนดวงตกต้องใช้ครับผมเอาไว้เสริมมงคลเสริมพลังอำนาจเสริมโชคลาภเสริมบารมี แล้วก็เป็นเหรียญกันชงทรงจำปีรุ่นแรกของวัดจุฬามณีครับผมโอ้โห ถ้าจะบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักวัดจุฬามณีไม่ได้นะครับผมถูกไหมครับณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะออกเป็นรุ่นไหนพิมพ์ไหนต่างๆเนี่ย วัดจุฬามณี พระอาจารย์อิฐเนี่ยท่านเสกแล้วก็เข้มขลังทุกองค์ครับผมเรามาดูเหรียญกันเลยดีกว่าครับว่า เหรียญนี้เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรในเหรียญบ้างครับอย่างที่ท่านเห็นครับเป็นเหรียญทรงจำปีนะครับผม ด้านนี้คือด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นภาษาจีนครับเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมครับเป็นภาษาจีน รอบข้างครับแล้วก็ มีโป้ยก่วย ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษครับหรือที่เขาเรียกว่ายันต์ 8 ทิศนั่นเองนะครับผมซึ่งประวัติของยันต์ 8 ทิศอันนี้เนี่ย ในอดีตครับ พระเจ้าฟูชีครับ กษัตริย์ของจีนโบราณเนี่ย ทรงคิดค้นแล้วก็นำเอารูปแบบของหยินหยาง หยินหยางเนี่ยก็คือขาวกับดำอย่างที่ท่านรู้จักกันนั่นแหละครับผม มาผสมผสานกันครับ แล้วก็รังสรรค์ให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครอง ปลอดภัย แล้วก็สกัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆครับผม เนี่ยครับผม ตรงกลางจะเป็นหยินหยางใช่ไหมครับ 8 ทิศนะ หรือเรียกกันง่ายๆเลยก็คือว่ายันต์ 8 ทิศเนี่ย ตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย ยันต์ 8 ทิศคือการปรับสมดุลของชีวิตกับธรรมชาติ ให้สอดคล้องกันกับบุคคลแต่ละบุคคลครับผม เพื่อเป็นสิริมงคล คุ้มครอง และปกป้องสิ่งชั่วร้ายอันตรายต่างๆ แล้วก็ด้านล่างครับ ด้านล่างเป็นเสือคาบดาบครับผม เสือคาบดาบเนี่ยเชื่อกันว่านะครับผมมีอานุภาพแก้ภัยอันตราย เชื่อว่าสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจและก็สิ่งอัปมงคลต่างๆได้ครับผม เห็นไหมครับ ส่วนภาษาจีนด้านล่างเนี่ยผมอ่านออกเป็นบางตัวครับผม แต่ว่าเราจะไม่อ่านวันนี้ครับ เพราะว่ากลัวอ่านไปแล้วก็จะผิดเพี้ยนจาก คำที่เขาจะสื่อออกมาครับผม นี่ครับ ภาษาจีนเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านเป็นคำๆนะครับ ภาษาจีนต้องอ่านเป็นตัวอักษร ตัวแรก ตัวที่2 ตัวที่3 ต้องอ่านเป็นประโยคครับผม ถ้าอ่านเป็นตัวๆเนี่ยคำก็จะผิดเพี้ยนไปเลยครับผม ขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ภาษาจีนครับ แล้วข้างบนก็มี เขาเรียกว่ายันนะเก้ายอดใช่ไหมครับ ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ใช่ขอโทษนะครับผม ผมเริ่มสลับกัน โอเค แล้วก็องค์ใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าเต็กเหล็งครับผม เต็กเหล็งคืออะไร เต็กเหล็งในภาษาจีนเนี่ย ความหมาย ในจีนแปลว่าครอบครัวปลอดภัย เงินทองไหลมาเทมา ทุกวันนี้มีแต่ความสุข 8 ทิศ สิ่งไม่ดีวนออก สิ่งดีๆวนเข้า ทวีคูณ เสริมหา เขาเรียกว่าความโชคดี ติดตัวไว้แต่โชคดี อะไรประมาณนี้ครับผม เป็นเครื่องหมายด้าน เขาเรียกว่าเป็นอักษรจีนครับผม และความหมายที่แปลตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย เต็กเหล็งก็คืออำนาจประกาศสิทธิ์คำสั่งใหญ่จากสวรรค์ครับผม หรือใบผ่านทางทำการสิ่งใดก็จะลุล่วงประสบความสำเร็จ เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยครับผม แต่ที่สำคัญครับ เหรียญรุ่นนี้ครับผม จะมีการลงยาข้างในใช่ไหมครับ จะมีสีแดง สีเขียวตามสีวันเกิด ตามในใบรายการนะครับผม และก็ จะมีแผ่นภูมิหรือว่า8ทิศเนี่ยที่ลงยาสีแดงครับผม สีแดงทำไมเกี่ยวกับคนจีน สีแดงของคนจีนเนี่ยจะหมายถึงแสงสว่างพละกำลังความรุ่งโรจน์ สีแดงจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีแล้วก็ความสุขครับผม เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี แค่คำว่าโชคดีเนี่ยก็ฟังดูแล้วก็ลื่นหูแล้วก็ ชอบแล้วใช่ไหมครับผม ท่านจะสังเกตได้ว่าสำหรับในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยกระดาษที่ใช้ติดหน้าบ้าน โคม ประทัด ตลอดจนอั่งเปาที่ให้กับเด็กๆล้วนเป็นสีแดงทั้งนั้นใช่ไหมครับผม เพราะว่าเป็นสีแห่งไฟครับ เป็นสีแห่งแสงสว่าง จึงเชื่อกันว่ามีพลังอำนาจขับไล่สิ่งอัปมงคล ภูตผีปีศาจทั้งหลายในยุคสมัยจีนโบราณครับผม จักรพรรดิฮ่องเต้ครับ ก็เลยใช้หมึกตาประทับที่เป็นสีแดง ท่านอาจจะเคยเห็นในหนังจีนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับผม ทำไมต้องเป็นสีแดงของฮ่องเต้สมัยก่อน นั่นก็คือเพราะว่ามันเป็นสีแดงที่เชื่อมั่น ที่แสดงถึงความเชื่อมั่นแล้วก็พลังอำนาจครับผม อันนี้ก็คือความหมายของสีแดงในเทศกาลตรุษจีน แล้วก็ความเชื่อของคนจีนครับผม ก็เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่น 5 แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นทรงจำปีกันชงนะครับผม ก็จะมาเล่าคร่าวๆกันประมาณนี้ก่อนครับผม ว่าจัดสร้างยังไงจัดสร้างเมื่อไหร่ แล้วก็สร้างแล้วเนี่ยมีทั้งหมดกี่รายการ อนาคตเนี่ยผมคาดว่าคงจะต้องมารีวิวเหรียญนี้อีกรอบหนึ่งแน่นอน แต่รอบหน้าผมจะมารีวิวอย่างละเอียดเลยครับผม ขอเวลาสักเหรียญนี้ขอสัก 5 ปีครับ 5 ปีคนก็ตามหากันแย่แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นทรงจำปีครับ ยังไงวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ แล้วก็ถ้าท่านมีโอกาสติดมือไว้สักเหรียญ2เหรียญก็ยังดีครับผม เราไม่รู้ว่าเราจะชงปีไหน เราจะชงเมื่อไหร่ พกติดตัวไว้ ดีแน่นอนครับผม ฝากไว้ให้ทุกคนคิดอีกทีนึงครับว่าคนดวงดีต้องพก คนดวงตกต้องใช้ครับ วันนี้สวัสดี ขอบคุณมาก สวัสดีครับ